สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ มาตามต่อนะครับกับสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะ ก็นะครับใน วันนี้ฮะหน่วยบนตัวเดียวของเรา เลข3 1 1ไม่มานะฮะเขาเลข3แทนนะครับเพื่อนๆนะ เขาเลข3แทนนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งสูตรฮะที่เดินดีนะครับเพื่อนๆนะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ยังคง เดินดีฮะเอามาให้ดูกันเป็น แนวทาง นะครับ ในหน้านี้ ได้เขียนหน้าใหม่นะครับหน้าเก่านี่เต็มนะเพื่อนๆนะ คงจะไม่พอที่จะเขียนนะมันเต็มนะครับ นะเดี๋ยวเอสจะ เขียนหน้าใหม่นะครับนะแล้วก็ยกตัวอย่างให้ชมนะ ห้างวดเนาะ เดิมก็อยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดนะฮะ8งวดนะครับสมาชิกนะ เหมือนเดิมครับวิธีทำสูตรเดิมเหมือนเดิมฮะสมาชิกนะ สูตรเดิมเหมือนเดิมนะ ทีนี้ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันฮะเรามาดู คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อกลางนะแบ่งปันแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ตัวเลขที่ได้ฮะเป็นเพียง สถิตินะและการคำนวณย้อนหลังเท่านั้น โปรดใช้ดุลพินิจนะวิจารณญาณในการรับชมนะก็ขอบคุณครับที่รับชมนะ ทีนี้เรามาดูสถิติกันนะกับสูตรใหม่หน้าใหม่กันนะสมาชิกนะ สูตรใหม่หน้าใหม่กันนะครับเป็นยังไงอ่ะ ก็ งวดแรกก็ได้7เนาะ นะครับพอเราออก097นะครับ เข้ามาในชุดนี้เลย นะครับ เข้ามาในชุดนี้ นะครับ ต่อมานะครับ คำนวณได้7นะฮะพอเราออก757ได้ทั้งหลักร้อย และหลักหน่วยแต่สูตรนี้เรา ใช้ในเฉพาะหลักหน่วยบนนะฮะ ใช้เฉพาะในหลักหน่วยบนนะครับ ก็ ว่ากันไปนะฮะหลายสูตรนะฮะที่สลับกันไปอยู่ล่างว่าสลับ จุดไปอยู่จุดอื่นก็มีนะหลายสูตรนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะเราก็มาดูในสูตรตรงนี้ก่อน นะครับต่อมานะครับก็คำนวณได้4ลอง5 4 4ครับได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยฮะอย่างที่บอกนะ สูตรนี้เรา ใช้เฉพาะหลักหน่วยบนนะฮะเพื่อนๆนะ ใช้เฉพาะในตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ถัดมา คำนวณได้9ฮะสมาชิก เราออก979ครับได้หลักร้อยเหมือนอีกนะ เดินต่อกันเลยฮะ นะครับแต่ก็บอกอย่างที่บอกนั่นแหละ <laughs> ใช้แต่ หลักหน่วยบนฮะ นะ อยู่จุดเดียวเลยฮะใช้แต่หลักหน่วยบนจุดเดียวเลยฮะ นะครับ งวดถัดไม่รู้นะฮะ มาในงวดฮะมาใน ลำดับของวันที่1ฮะเพื่อนๆนะ2 6 7นะครับ ได้1กับ3ฮะ2สูตรไม่ชนกันฮะเพื่อนๆนะ มาสูตรละตัวเลยนะ ก็ได้เลข3ไปนะครับมา เขาเลขที่เลข3 0 6 3เลขเด่นก็ ผิดคาดนะ โอ้ลมแรง นะครับมา เลข เข้าไปที่เลข3นะครับอ่ะ ในวันนี้เราก็มาดูว่าจะ ได้หรือเปล่าฮะจะได้ชนไหม หรือฮะจะ มาตัวเดียวหรือจะมา2ตัวเหมือนเดิมนะสูตรแรกก็ให้โอกาสเขาดูอีกสักรอบหนึ่งนะเอาไปดู ในส่วนของ สูตร คำนวณนะฮะสมาชิกนะ สูตรคำนวณหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ2สูตรนะ เพื่อนๆนะไปดูกันครับ2สูตรอยู่ตรงนี้ฮะเพื่อนๆมาดูนะ จะได้ตัวใดนะ สูตรแรกนะครับ0บวก7ได้7นะฮะ7ไปบวก0ก็ได้7 7ไปบวก9เป็น16นะครับ16ไปบวก10เป็น26 26ไปบวก5เป็น31นะครับ31ไปบวก9เอ้ย31ไปบวก4 31ไปบวก4ถูกไหมเห็นไหมสับสนแล้วอ่ะเอาใหม่นะ7บวก0ได้7 7ไปบวก0ก็ได้7 7ไปบวก9เป็น16 16ไปบวก10เป็น26 26ไปบวก5เป็น31 31ไปบวก4 31บวก4เป็น35 35มาบวก6คงที่ครับ35บวก6คงที่นะ35บวก6คงที่เป็น41เอาแต่เลข1ครับเพื่อนๆนะได้แต่เลข1มาดูในสูตรที่2นะเพื่อนๆนะสูตรที่2นะครับตัวเลขที่ได้เนาะ3บวก3เป็น6นะครับ6ไปบวก6เป็น12 12บวก4เป็น16นะครับ12บวก4เป็น16 16บวก5เป็น21 21ไปบวก9เป็น30 30ไปบวก5เป็น35นะครับ35บวก3คงที่ ทำไมได้8 <laughs> ได้8เหรอ5 1 5 2เป็น10 10เอาใหม่เนาะ6บวก6เป็น12 12 2ไปบวก4เป็น6 6บวก5เป็น1 1ไปบวก9เป็น0 0ไปบวก5ได้5 5มาบวก3คงที่เป็น8 ทำไมได้ 8 มา ได้ 1 กับ 8 ฮะ ไม่ชนนะ คิดว่าผมคงบวกถูกเนาะ ได้ 1 กับ 8 ครับนะ ในหลักหน่วยบนตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวมาที่หน้าแรกนะเพื่อนๆนะอ่ะ ได้ 1 กับ 8 นะครับ นะ ได้ 1 นะครับ อีกหนึ่งสูตรก็เป็น 8 นะ สมาชิกนะ ก็รอลุ้นกันครับเพื่อนๆนะ รอลุ้นกันในของวันที่ 16 2 โอ้ 67 นะครับนะ ให้เป็นแนวทางว่าไปตามสูตรการคำนวณนะครับเพื่อนๆอ่ะ ใครชอบก็นำไปใช้ ขัดใจท่านก็มองผ่านไปนะครับ กับสูตรหน่วยบนตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ